ฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันปีใหม่ไทยคืนนะคะ ปีใหม่สงกรานต์นั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็มาช่วยกันทำขนมขนมปีใหม่นะคะ เขาเรียกว่าซังไม่เดียวของซัง
เขาแอบ
ข้าวแอ๊บนะคะข้าวแอ๊บก็จะมีอะไรบ้างนะคะ ก็มีมะพร้าวนะคะ แล้วก็น้ำอ้อยนะคะ น้ำอ้อยเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไปรอชมแล้วกันว่าเขาทำเป็นยังไงบ้างแบบนี้เนาะก็ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเริ่มทำมะพร้าวก่อนนะคะให้ดีอะเนาะให้ดีอะ
เปล่า เออ
ให้มันดีเนาะให้เซียนนี่เนาะ
เออ
พอเบาๆอ่ะ
โอ้
เอาเบาๆวะ
เออ
อืม
อ๋อ
โอ้เออเออเอออันนี้แบบเออเอออันนั้นดิแค่นี้เดียวอ่ะโอ้อันนั้นน่ะมันนั่นน่ะปักเขียวนะ
อ๋อน้อยๆอะเนาะ ปีหนึ่งจะได้กินแค่ครั้งเดียวนะคะ เขาบอกว่าถ้ากินกินอะไรนะ กินข้าวแอ๊บนะคะ ก็จะแก่ขึ้นอีกหนึ่งปีนะคะ
ปีหนึ่ง
กินกว่าเก๋อ่ะ
ใจ
<laughs> กินก่อนแก่
อ่ะมัน มาจำขับบ้านมึงปะน่ะมึงก็อ่านะ
ผมกินเก๋ปีเลยปีอ่ะ
<laughs> ก็เห็นแม่บอกนะคะ
แกมือ
แม่บอกว่า
ไอ้ว่าขวงเนี่ยขวง
กินกินไม่กินข้าวแอ๊บก็จะไม่แก่นะคะ ถ้ากินข้าวแอ๊บก็จะแก่ลงปีหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวจะเขียนหน่อย
ของกินกะมันงามหมดเลยมันที่เก๋น่ะคนที่ว่ามันงาม
เฮ้ยอ่าย่องกันเกิดมั้
<laughs> ยอมกันในบ้านเลยนะ
คนย่องกันเกิดมั้ก็เหมือนเหมือนในช่างก้อย
ไอ้มีคนชู้อ่ะ
ดอกไม้ดอกม่อนเท่าน่ะจ้ะ
เออนั่นเดียว การคนชู้อ่ะคนงามอ่ะกันนาปัดนาสูงงามมันได้บอกงามอ่ะ
ก็อันเกิดหนอมก็
กันน่ะคนงามก็ชู้ๆก็งามอ่ะ
น้องผมมาหือพยก็ในศีลในธรรมก็ต้องมาหือพอคนใจก็ใจงอพอคนนั้นคนมีศีลมีบุญของใหม่ถ้าว่าจะมีศีลหน่อยใจก็ใจงอหลงไหล
ก็ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเริ่มเริ่มทำขนมนะคะ ใหม่ใช้แป้งหมีคู่ดาวนะคะหมีคู่ดาวแป้งข้าวเหนียวนะคะ แต่ก่อนนี้คือเขาไม่มีแป้งแบบนี้เข้ามาในเชียงตุงเนาะเขาก็เอาแช่ข้าวเหนียวเอานะคะ เอาข้าวเหนียวแช่ไว้แล้วก็เอาไปสีแบบเป็นผงนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ง่ายสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ แค่มีแป้ง แป้งข้าวข้าวเหนียวจากประเทศไทยก็ทำได้แล้วนะคะ นี่แป้งข้าวเหนียวนะคะ เราจะมาลองทำกันดูนะคะว่าทำข้าวแอ๊บเชียงตุงอ่ะเขาทำยังไงกันบ้างเนาะไปค่ะเริ่มเลยนะคะคุณซื้อม้วนแป้งอ่ะ เราใช้ประมาณสามถุงนะคะเราจะทำสามถุงเนาะ หมอนต่างกันกันร้อยก่อนให้ทำมาเป้าน่ะ เอาเลย
เดี๋ยว
มะพร้าวเอ้ยไม่ใช่น้ำอ้อยนะคะน้ำอ้อยที่เรา ไปละลายในน้ำนะคะไม่ใช่ตั้ง ตั้งตั้ง <laughs> ไม่ใช่ละลายในน้ำเอาไปตั้งให้มันเดือดก่อนนะคะเดือดเนาะตั้งเสร็จแล้วก็ แล้วก็มา เขาเรียกว่าอะไรมาถลอง ที่เชียงตุงเขาเรียกว่าถลองนะคะที่เมืองไทยเขาเรียกว่าอะไร เออกองเนาะกองเอา เอาที่มัน สุกเขาเรียกว่าอะไรที่มันเป็นฮอนนะเนาะเป็นเม็ดเม็ดแบบนี้ออกนะคะ เขาตั้งให้มันให้มันละลาย
มันใส่
ก่อนใส่น้ำมันอีกนะ
ใส่
ใส่น้ำมันลงไปอีกนะคะ น้ำมันงาใส่ลงไปค่ะ ใส่พอสมควรนะคะเราก็กะเอานะคะ เอาสักซุนหน่อยแม่
น้ำเปล่าใส่ค่ะ
แล้วเราก็จะใส่มะพร้าวลงไปนะคะ อ้อยนี้เขาต้องเอาอ้อยเป็นก้อนไม่ยุบอ้อยเป็นก้อนมาปานุดูอันเนาะ เห็นเสียงหนอมาเป้าเนาะ
ยังมามาขาย
นี่ค่ะก็ใช้อ้อยแบบนี้นะคะอ้อยน้ำตาลนะคะเขาเรียกว่าอ้อยก้อนเนาะ อ้อยแท่งนะคะก็ที่เชียงตุงเขามีขายนะคะถ้าทุกคนสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะอ้อยเป็นแท่งแบบนี้นะคะ
เห็นไหมเนอะ เห็นไหมเนอะ
เมื่อมือ
นี่ใส่ถังก็เลยใส่ถังมือหน่อยมันใส่กัน ว่ามันที่ป้อมป้อมซึ่งไปนั่น โอ้ยทำฉันด้วยค่ะของมือใส่ละ
คน เอาโลสั่งอ้อยหายไรนี่นี่มด นำใส่ทางกันกับแม่
อืมเอาเปิด ลองกัน
กำใส่น้ำป้อนใส่แมวป้อนอะไร
เออเอาให้ยา ผมไม่มองมันที่ไรไปนั่นนะ ผมคิดว่าผมก็ผมก็ที่กันนะ
อยู่นะกะ นำเหมือนจะเมนใจตังอันน่ะมา เออนำมาใส่ก็ได้เนาะ
นี่บอกเราให้จะ เอาใส่เลยตัวว่าเลยใส่เลย
มาใส่ใส่เราจะใส่ถั่วลิสงไปด้วยนะคะถั่วลิสงตำนะคะจะได้มันมันหอมหอมหวานหวานนะคะเหมือนขนม เชียงตุงข้าวแอ๊บนั่นเองนะคะถ้าไม่ใส่ก็ได้นะคะแล้วแต่เราชอบนะคะแล้วแต่เราถนัดเราชอบถ้าเราคิดว่ามัน จะอร่อยขึ้นเราก็ใส่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้ต้อง รออ้อยหน่อยนึงเพราะอ้อยมันไม่พอนะคะ เขาต้องให้มันออกมาหน้าตาเป็นเละๆหน่อยนะ อันนี้คือกะเอาอะค่ะเพราะว่า แล้วแต่บางทีเราทำเยอะทำน้อยบางทีก็ทำปีหนึ่งก็ทำแค่สองถุงบางทีก็ทำสามถุงแบบนี้นะคะ แต่นี่คือเรากะไม่ถูกอะค่ะก็เลยต้อง เคี่ยวน้ำอ้อยก่อนอีกนิดนึง
เสียงนะ อ๋อก็เรื่อง ใส่ตัวขึ้นปล่อยกัน
ได้จ้ะ
น้ำมันอ่ะ
อืม
น้องต้องไปกันนะ
พร้อมไหมน้อง
จะกะทิไหลไหลใส่อะ
หืม
กะทิอย่างนี้อ่ะ
ใส่เลยหึงอะไรนะน้อง
ใส่อะ
โอเคนะคะก็เราจะมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วค่อยมาปั้นใส่ตองแล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ ก็รอชมต่อไปนะคะ
เอามาเลย
มีเอาโจรออกมาแน่
น้องมาแล้ว
อ๋อ
มาแล้ว
ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ เราก็จะมาห่อนะคะ ก็ทิ้งไว้ให้มันให้มัน ปืดขึ้นมาเปื่อยมา ให้มันอืดขึ้นมานะคะ ตอนนี้เราก็จะห่อกันแล้วกับนายเดียวนะคะ
ใส่ในมันอีกเนี่ย
หืม
ใส่ในมันอีกเนี่ย
ใส่มันนะ
เอาใส่เลยเอออีกเนี่ย
เนี่ย
อันนี้เฮ็ดครึ่งกันเดี๋ยวนี้เนอะ
อ๋อ
เนอะเฮ็ดครึ่งกันเนอะ มันเป็นเฮ็ดจริงๆจริงๆมันใหญ่นะใช่ เอออีกก็ย่อนละเออ เอออันนี้ก็ย่อนละ ถ้ามันใส่ใส่ ดิ้นมันว่าได้ ดิ้นดิ้น พอหอมนี่ดิ้นมันไหล
ดิ้น
ดิ้น เออ เออเป็นแค่ดินแค่ดิน เอา ไปได้สองสามหก
ก็รู้เหมือนกันรู้นะ
มันใจนะ ส่งมา
ลงมานะ ไม่เดี๋ยวในสัตว์ของก็รอดไว้
เปิดมือมันใหญ่ดู
นะ
เปิดมือมันใหญ่ดู จำกับมันใหญ่ไปก็เดียวแซ่จำกับมันใหญ่ไปก็เดียวแซ่ พอแล้ว
โอ้อันนี้อันนี้ไม่มี อันนี้เป็นอาตู้
ตู้
อาตู้ใส่ว่ะ
เออ
อ่าปากกองคำ
เนี่ยเฮียที่ปอกอะตู
ปากกองคำเฮ็ดอันเขาแอบแบบสู้อี
เออ
ซื้อเขาเลยมาส่งเขาไว้หลงเอาเขาแอบยิบมาสี่แอบสู้
ใส่อาตู้มันใส่อาตู้เดี๋ยวมันสุกอ่ะ
เขาแอบกลมสู้
กินอีกอันหนึ่งนะ
มันเสียงเยอะเขาก็ย้ำเฮียที่ปอกอะ
อ้าวใส่ปอกเขาก็ตู้
ฮะ ทางในเดียวใส่ปั้นเนี่ยในเดียวเหรอใส่อ่ะ
เออกล้วยผมแจ๋วไปอีแน่กันเลยแท้
<laughs>
ผมแจ๋ว
ช่วยกับมันตัว
ลืมทั้งอะไร
ป่วยกับของมาละ
อืม
มูรู้
ลองกินยังไงอร่อยไหม
อร่อยกินน้ำกินน้ำ
นี่เป็นยังอ่ะ
ต้อง
โอ้ลืมเนี่ยเดี๋ยวที่เขาไปนั่งไปนั่ง
มากินของใครวะ
กินจัง
อืมบอยแล้ว ของเปิดต้องเจอของมันมันถึงกินสองอันสามวัน
มันก็แรงด้วยนะ
รสชาติมันก็จะหวานนะคะหอม
อย่างนี้เราเนี่ย จะมาเอาแค่
แล้วก็
กัน
เออ
มะพร้าวกรึบกับกรึบกับกรึบกับนะ
ทำปากว่าปาก ไม่ก็ เนี่ยยังหอมกัน ฮัลโหล ตื่นช่างช่าง
อ่านี่แหละ
มีช่างช่างคือเดียวเดียว
นี่แหละข้าวแอ๊บเชียงตุงนะคะ ก็ โอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้ใหม่ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ
กล้วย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 
ถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะ มากินข้าวแอ๊บเชียงตุงนะคะช่วงสงกรานต์
เออพอไปตุ๊กกินอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
บอกมาละ
ถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ กด subscribe ให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้น้องใหม่เชียงตุงนะคะ ไปแล้วค่ะ
โอ้เก้าของเมื่อไหร่ไม่เขาปังเปียงแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไว้พบกับสาวไทยขืนในคลิปหน้านะคะ
น้องปังเปียงน้องสั่งเอาตุ๊ก มีคนเดียวเว้ย